เอ้ย
เอ๊ะ
เออแต่เวลาเจอแบบว่าเจอเจอแบบว่า
อะไรนะ
เวลาแบบว่าเจอแซวเรื่องแบบเนี้ยคิดบ้างปะ
คิดว่า
แบบว่าคิดมากบ้างไหมแบบว่าคิดมากหรือเปล่า
เออหนูไม่ค่อยคิดมากกับเขาหนูแบบ รั่วตลอดเลย
เพลงของผมถ้าเธอได้ฟังก็อาจจะชอบนะและถ้าเธอยืนยันถ้าไปด้วยกันก็อาจจะรอดนะลองจับใจความให้ดีเรื่องทั้งหมดจึงคือผมพร้อมจะผ่านเรื่องราวต่างๆและพยุงจูงมืออ้อไม่ได้วิเศษวิโสบินสูงเหมือนวิหกจะพาเธอผ่านวิกฤตที่วิจิตตาและอีกสิบบาร์เธอก็คงฟังไม่จบผมมันเป็นตลกตลอดงานจะมีแต่ความจริงใจที่ให้เธอไปตลอดจะบอกอีกสักครั้งอีกสักคราวนี่คือเสียงจากใต้ดินที่หลุดมาจาก underground เพราะ sound ที่ผมใช้มันเป็นเสียงของ snare แช่ตึกตึกโป๊ะเหมือนลูกเชียร์ที่สแตนอ่ะเรื่องราวของเราสองถ้าเราทั้งวันมันคงไม่หมดมีกันและกันตลอดเวลาจะเล่าทำไมมันยังไม่จบอ่ะโอเค ตรงแถว
นะเล่นรั่วตลอดเลยอ่ะ
เออสมมติถ้าแบบว่าถ้าไม่ใช่คนใกล้แบบว่าใกล้ชิดใช่ปะก็จะไม่รู้ว่าบอสยังไงแบบว่าเฮฮาขนาดไหนอะ ทุกคนที่มองออกเข้ามาก็จะเห็นบอสเป็นคนตึงๆเครียดๆใช่ไหมล่ะ
<laughs>
จากความน่ารักของเธอไม่ได้สมุดคงหมดไปหลายเล่มกินเหล้าอีกสักกี่ขวดถ้ามีฉันอยู่คงหายเข้มถึงแม้ว่ารักในวัยเรียนมันจุดเทียนกับสายฝนฉันยอมไม่เทียนมันดับแค่อยากมีเธอทุกแห่งหนคืนนี้เหนื่อยให้นอนตัก ของฉันเจ้าหญิงอยู่ในนิยายมันคงไม่มีเหมือนแค่ในฝันจิบกาแฟในตอนเช้าอาหารผมสับกว่าไก่ไข่วิวาของเราคือนี้ตลาดจับไหลฉันมาฝาก
<laughs>
<laughs>
รั่วนะบอล มีเพลงอะไรจะฟังไหม
อืม จะลิขสิทธิ์นะ
อืมไม่เป็นไร เพลงอะไรคะ
มันน่าจะเปิดไม่ได้เขาหนูเคยลองแล้วเอา
ชื่อเพลง
คิดก่อน
รั่วนะไอ้บอลอะ เล่นกูหมดแรงเลยอะ อะไรอะ
ของขวัญปีนี้ ขอแค่ฉันมีเธอก็พอ ไม่เรียกร้องหรือขออะไร มีข้อเดียวคือเธออย่าจากไปในของขวัญปีนี้ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ไม่ต้องคิดให้มันวุ่นวาย ขอแค่เรามีกันอย่างนี้เรื่อยไปทุกปี
ไม่ต้องกินสุดหรูให้ของราคาแพง ไม่ต้องเขียนข้อความห่อของขวัญผูกโบแดง แค่อยากใช้เวลาคืนนี้กับคุณแฟน แค่มีเธอกับฉันก็ได้เกินสิ่งใดจะทดแทน จับมือฉันเอาไว้เท่านี้ก็เพียงพอ จูบมือเธอได้ไหมไม่ต้องเขินต้องรีรอ อยากจะขอเท่านี้อย่าไปไหนและนัดใคร อยู่กับฉันคืนนี้ได้ไหม
ของขวัญปีนี้ ขอแค่ฉันมีเธอก็พอ ไม่เรียกร้องและขออะไร มีข้อเดียวคือเธออย่าจากไปในของขวัญปีนี้ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ไม่ต้องคิดให้มันวุ่นวาย ขอแค่เรามีกันอย่างนี้เรื่อยไปทุกปี
แล้วสรุปหนูไม่เปิดเพลงอะไรอะ
เอาเพลงนี้ก็ได้ค่ะ
เพลงอะไรคะ
ไม่บอกคือ
ขี้ขี้โกงไปปะเนี่ย อันหนูเปิดเองไหม หนูเปิดเองเดี๋ยวก็หาเพลงเปิดไม่ได้อีก
มา เราเปิดให้
โอเค เปิดไม่ได้ชัวร์ หนูบอกเองนี่ และศิลาถูกใจสิ่งนี้ คนอะไรอยากโดนแดงทุกวัน หลับ หลับป่ะแบบนี้ พี่เปิดให้ไหม อย่าเพิ่ง
ก็ดีค่ะ
อย่าเพิ่งรับนะ อ่ะ เป็นได้เปล่า ชื่อเพลงอะไรคะ
ไม่บอกคือ
ขี้โกงอ่ะ
<laughs>
หึ
หน้าตกมากอ่ะ
อันพิมพ์มาไหมพิมพ์พิมพ์พิมพ์มาไหม
เปิดไม่ได้ลองแล้ว
ทุกเวอร์ชันเลยเหรอ
ไม่ชอบ cover ทำไม
ครับบอส
โปรดส่งใบมาให้ฉันที อยู่อย่างนี้มันเหงาเกินไป
ไม่ได้จริงบอสส่งให้บอสไม่ได้จริงไปเลยอ่ะ
เฮ้ย ร่างกายคนเราก็ต้องการพักสักสามเดือนนอนเพียวๆเพียวๆหน่อย
ไม่ได้บอส ถ้าบอสไปผมจะอยู่ไง
คือมึงรักคนนี้จริงๆใช่ไหมกูถามก่อน
ครับบอสใช่ครับ
มีสิทธิ์จะได้เจอไหม
เฮ้ยเดี๋ยวบอส ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นครับบอส ข้างในครับบอสข้างใน
ถึงตัวอยู่ห่างไกลแต่ใจยังเหมือนเดิมเว้ย
ไม่ใช่ครับบอส
ส่งค่าตั๋วไป
ผ่านเรือด้วย
ต่อไป
ไม่ใช่ครับบอส
มึงพอใจเหรอวะโทนี่กูถามมึงจริงเหอะแบบมึงต้องมานั่งฟังลำคอเขากระตุกกระตุกอ่ะให้เขามาพูดข้างๆมึงดิวะ
บอสก็รู้อยู่แล้วว่าผมก็พอจะแค่นี้
ถ้าจะพูดนะเว้ย รัก
เธอจะเห็น
วินหนออู้อู้
<laughs>
บนนั้น ลองอธิษฐานสักดวง
โอเค บ้าเชิญบ้าการต่อโชคดี
ทุกอย่างเหมือนในฝัน
เอามึงนะ
แล้วหลับตาลง
ให้เบิร์แป๊บนึง
วาดฝันว่าเธอจะเป็นยังไง ฉันหลับตาลง
ว่าฉี่อะไรทีครับ
และมีสิ่งเดียวที่จะขอ ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน ขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์ แค่ฉัน และเธอ ค่ำคืนเหน็บหนาวในทุกทุกๆวัน ขอให้เธอกอดฉันในยามค่ำคืน ได้โปรดเธอฟ้าช่วยรับคำอธิษฐาน ของเรา อธิษฐานให้หมู่ดาวมาเรียงร้อยกัน ฉันและเธออยู่ด้วยกันในยามค่ำคืน อธิษฐานให้หมู่ดาวมาเรียงร้อยกัน ฉันและเธอกอดกันในยามราตรี อธิษฐานให้หมู่ดาวมาเรียงร้อยกัน ฉันและเธอหลับฝันในยามค่ำคืน อธิษฐานให้หมู่ดาวมาเรียงร้อยกัน อธิษฐาน ของเรา
มาแล้ว แล้วจะพักกี่โมงครับวันนี้
อ๋อน่าน่าจะไป training ต่ออีกสักแป๊บหนึ่งครับก็น่าจะพัก <laughs> แล้วถ้าแบบเราเก็ตจากข้างบนเนี่ยไปข้างล่างเราจะตายหรือเปล่า
อยากลองไหม
อยากลองอยากลอง
งั้นเดี๋ยวจบเพลงนี้เอาสเก็ตลงไปโอเคไหม
โอเค
เลขอะไรครับเลขอะไรนะ
หนึ่งหกสอง
อ่ะ
<laughs> ทำไม
เผื่อมีอะไรพลาดไง ไม่เอานะห้ามแหกคุก ห้ามแหกคุกไง
ลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ อาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉัน แต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวัน ที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ จะเป็นคน
ไม่ไม่ผมทำแล้ว
เสมอ จะเป็นคนที่เธอหันมาก็เจอมีไหลเธอพิงเมื่อเธอต้องการ มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉัน
แล้วพี่จะไปพักเลยหรือเปล่าครับ
พี่น่าจะไปพักเลยครับ
โอเค
แล้วพรุ่งนี้ไม่อยู่ พรุ่งนี้มีคนงอแงหรือเปล่านะ
ไม่มีครับน่าจะไม่มีนะคะ
น่าจะ เดี๋ยวรีบกลับมาโอนะครับโอเคไหม
บอกว่าไม่ต้องโอ้ครับเก่งอยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวกลับมาแซวเอามาซ้ำเติมแล้วกัน
เฮ้ย ได้เหรอ
อ๋อ พูดเล่นครับ พี่พี่กูเลิกไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปชวนพี่แบงค์ ซูเปอร์ยาวดีกว่า ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับพรุ่งนี้ โอเคไหมคนเก่ง
ได้เลยครับ โอ้ย
หึ อะไรอ่ะ แต่พี่ทำไม
มันใช่
อ่ะ
อ่ะ
หือ
อือ
ไม่รอดแน่เลยอ่ะ เอ้ย
โอ
เฮ้ย
อาเจ้าแสบ
พี่เออนี่ใครเขาเอา อา สามสี่ไว้หนูยืมขับเล่นแป๊บนึงได้ไหม
ได้ลองขับเล่นดู
โอเคครับถ้าใครถามบอกว่าหนูยืมขับเล่นนะ
ครับ ได้ครับ รอด
เฮ้ยไม่ตายด้วย
แต่เกือบ
เกือบ
ใช่
ฮัลโหลครับ เนี่ยหนูกำลังจะจะกลับ กำลังจุดที่แลนด์ก็ได้ อืมก็ไม่น่าทำอะไรแล้วอ่ะแล้วป้าทำอะไร น่าจะไป training ไปเปล่าไปเปล่า อยากรู้จักครับ ที่ เล่นเหลืองเล่นเหลือง แลนเหลืองแลนเหลือง หนูลงไงเนี่ย โอ้โห
อะไรอ่ะ ตกที่สูงไม่เป็นไร
สะดุดอะไรเนี่ย
น่าชนมั้ง น่าชน น่าชนกำแพงพอดีมั้ง
อ้ว อ้ว
แอบดิแอบ
ชื่อพี่ควิน
สวัสดีครับ
นี่คนนี้ชื่อพี่ควิน
สวัสดีค่ะพี่ควิน
สวัสดีครับ
ชื่อพี่ควินเนี่ย
น้องเกี๊ยว
โอ้
สวัสดีค่ะ
แป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหล
พี่จะเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้ป๊าเราฝากไว้
โอ้โห โอเคครับ
เอาเบอร์มาเอาเบอร์มา
นี่นี่ให้พี่ให้พี่ควินอยู่กับพี่ควินไป
แปดเจ็ดห้าเก้าหนึ่ง
อะไรนะ
แปดเจ็ดห้าเก้าหนึ่ง
น่าพี่เลี้ยงเด็ก รถเท่ไม่ไหวเลยครับอันนี้
อ้าวพี่โนนี่
เออเออเออ ไม่ใช่ของผมแล้วผมยืมเขามา
จริงๆอยากได้คันไหนครับตรงๆเลย มันต้องมีคันที่อยากได้อยู่แล้ว
ตรงๆเลยอ่ะ มีครับมี อยากได้เฟอร์รารี่
คันไหนครับ โอ้โห
เหมือนเหมือนแบบอันนั้นเฟอร์รารี่นี่เหมือนกับแบบโดนโดนผู้หญิงหักอกเลยอ่ะ
นี่
โอเคครับ
โอ้โห
แบบ
ถ้าไปทำงานคนเดียวก็
เศร้าเลยอ่ะ
พี่
ทางพี่มานะ
ขุน
ควิน
ขุนเชียว
แบบเออโดนผู้หญิงหักอกเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมแดงก็มาครับรอก่อนแป๊บนึง
เราไม่มีเพื่อนเล่น
ใช่ใช่ครับใช่เดี๋ยวเราเอาพรมแดงดีกว่า
ร้อยล้านต้องมี
พี่อยู่เกือบจะยี่สิบ
สองร้อยล้านต้องมีงานนี้
พรมแดงดีกว่า
ชั่วโมง
โอ้โห
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงพี่นอนวันละห้าชั่วโมง
โอ้ได้ฟิได้ควินดูแลทำงานตายเลยงานนี้
<laughs> พี่ฟาร์มแล้วหรือยัง
อยู่กับพี่ควีนกันแล้วนะแต่แต่คุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะไม่รู้เป็นอะไร
อ๋อฮะพี่
เอ้า
พี่เลี้ยงเด็กให้ลูกพี่นะ <laughs> พูดอย่างเงี้ย
เออ
นี่หนูนะเจ้าเฉยเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ชอบเสิร์ฟอ่ะ
อ่ามีอะไรถามพี่มาบ๊ายบายพี่โทนี่
เดี๋ยว
บ๊ายบายครับโอ้โหเมาแอด
เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยว
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนั่นเหรอ
โอ้โอ้
เดี๋ยวให้พี่บ๊อบเดี๋ยวพี่บ๊อบดูแล
โอ้โอ้ โอ้โอ้อะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบาเบายุยุ
เออพี่บ๊อบดูแล <laughs>
ยุยุ
บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันครับ
ฝันดีครับฝันดีครับ ขอ คนดูแลด้วย น่ารักเกิน
แบบนี้แหละถูกแล้ว
<laughs>
หนูจะได้แบบมีอะไรทำตลอดไงแบบว่าตอนพี่ไม่อยู่พี่ไม่ได้พาไปทำอะไร งั้นเดี๋ยวพี่ไป
โชคดีเวอร์
ฮะเท่าดีเรื่องมีป้าดีใช่ไหม
ใช่ น่ารักเกินอ่ะ
ก็ถูกแล้วไง
ก็เหงาด้วย
ไว้ว่างๆพี่พาไปขายยาเล่น
โอเค ได้
มานั่งขายยาให้พี่มา สามร้อยเม็ด
ขายยาเล่นๆเหรอ
ใช่ ขายยาเล่น
ได้เลย แล้วพี่จะไปพักแล้วใช่ไหมคะ
พี่น่าจะไปลบก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วพี่พักเลย
โอเคค่ะ
ขำเลยอะ เจ้าแม่เทรนนิ่งขำ พักผ่อนด้วยครับเจ้าแม่เทรนนิ่งอ่ะ
พี่ก็พักผ่อนเยอะๆค่ะ
ฝันดีครับพักผ่อนเยอะนะพรุ่งนี้พี่ไม่อยู่
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ได้อย่าลืมคิดถึงด้วยนะครับเพราะตอนที่พี่ไม่อยู่พี่ก็คงคิดถึง
โอ้
เพอร์เจอร์
เอามาเป็นพูด
เอ้ยทำไมเป็นพูดพูดจริงพูดจริง
แต่ไว้แอบคิดถึง
ไม่ต้องแอบนะคิดถึงได้เลยดีแล้ว เพราะเวลาพี่คิดถึงเราพี่ก็ไม่ได้แอบ แต่แค่เราไม่รู้หรือเปล่า นี่เลยบอกให้เรารู้ไง
ไม่ เอาไปนอนแล้ว
เออ ฝันดีครับอย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยวพี่กลับมา
สวัสดีค่ะ
แล้วทักมาหาเข้ามาก็ทักบอกด้วยโอเคไหม
โอเค
โอเคเจอกันครับบ๊ายบาย
เจอกันค่ะบ๊ายบาย
ครับ